ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนโครงการพัฒนาลุ่มน้ำห้วยหลวงตอนล่างหนองคายนะ <laughs> จะบอกให้
โครงการพัฒนาลุ่มน้ำห้วยหลวงตอนล่าง
คืบหน้าไปแล้ว
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
สายน้ำโขงแม่ไหล ล่อง สายันตะวัน
ถ้าแล้วเสร็จในปีหกเก้า
จะเป็นจังซี่
จะเป็นจังซี่
โครงการพัฒนาลุ่มน้ำห้วยหลวงตอนล่างที่บ้านแดนเมืองอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายเริ่มปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และจะแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นการดึงน้ำจากแม่น้ำโขงเข้ามาใช้เป็นประโยชน์ต่อการกสิกรรมถึงกว่า สามแสน ไร่
หากดำเนินการแล้วเสร็จปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนได้เนี่ยเราก็เชื่อว่าเราจะสามารถดำเนินการได้สำเร็จครับ
ครอบคลุมพื้นที่สองจังหวัดคือหนองคายกับอุดรธานีสิ้นงบประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท
เป็นโครงการที่ชาวบ้านรอมานานครับ มีความหวังมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่
โดยประตูระบายน้ำแดนเมืองติดกับแม่น้ำโขง
พอใจเนาะ
ครับพอใจมากครับผม
พี่น้องประชาชนพอใจและอยากได้มานานแล้ว
ครับอยากได้มานานแล้วครับ
ประตูระบายน้ำตรงนี้เป็นแบบสูบเข้าและสูบออกได้คือแก้แล้งแก้ท่วมได้
เป็นไงครับพี่น้องประชาชนของท่านในฐานะตัวแทน
เป็นการตอบโจทย์ที่ดีของชาวบ้าน มันท่วมซ้ำซากแล้งซ้ำซาก
ยังมีชาวบ้านบางรายที่ต้องคุยเรื่องเวรคืนที่ดินกันต่อไป
กรมชลประทานพยายามชดเชยให้กับพี่น้องประชาชนให้เกิดความคุ้มค่ากับพี่น้องมากที่สุด
ถ้าฟ้าดีน้ำดีดินดีทุกอย่างก็
สรุปให้ดีๆจังซี่จังซี่ว่าน้ำมีชีวิตเป็นสุขขอรับ
ขอให้โครงการ
ห้วยหลวงตอนล่าง
จงสำเร็จพี่น้องประชาชนจะได้มีความ
หนองคายบ้านฉันยิ่งนับวันยิ่งดีอะไรอะไรก็ happy เพราะมีดีมากหลาย เป็น เอ อี ซี ไม่ worry เลยพี่ชายมัน simple ง่ายได้คนหนองคายโอเคโอเค ข่าวดีๆกับพี่คำรณกรมชลประทานเป็นแม่งานนี้หวังว่าน้องพี่คงจะ happy กันไปอุดรธานีและหนองคายนะ <laughs> จะบอกให้
เป็น เอ อี ซี ไม่ worry เลยพี่ชายมัน simple ง่ายได้คนหนองคายโอเค